จดหมายพวกนั้นเขียนด้วย AI จริงๆ ผมเป็นคนกำหนดประเด็นเองอะ
แฟนคลับ ไม่มีตัวตนจริงๆหรอ?
EP นี้เนาะจะทำให้เราเห็นเรื่องราวของเชนและลุงนกนะคะ ที่เชนเนี่ยนะคะต้องการที่จะให้ลุงนกเนาะได้ตอบคำถามของแฟนคลับ แต่แฟนคลับนั้นเนี่ยกลับไม่ใช่แฟนคลับตัวจริงเนาะกลับเป็น AI ที่เชนเนี่ยสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะทำให้ลุงนกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้รับการติดตามเนาะแล้วก็ เป็นคนสำคัญที่จะต้องคอยตอบคำถามให้กับแฟนคลับนะคะ
คุณอาแข็งแรงแข็งแรงนะครับ อยู่ตอบจดหมายไปนานๆ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเนาะ การโกหกสีขาวนะคะ หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินเนาะว่าเราพูดบางอย่างไปเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกสบายใจในชั่วขณะนะคะ แต่ลึกลงไปกว่านั้น คนพูดเองก็รู้สึกลำบากใจ รวมไปถึงคนฟังเองก็ตามเนาะ เมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งที่เขารู้ว่าสารที่เขาได้รับเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริง ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เขารู้สึกสบายใจ แน่นอนว่าทั้งคนพูดและคนฟังเองก็ต้องรู้สึกไม่ดีต่อตัวเองแน่ๆนะคะ
คอลัมน์ตอบจดหมายแฟนคลับของคุณอาครับ จดหมายทั้งหมดผมเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง
ฮะ
การพูดความจริงนะคะในบางประเด็นเนี่ยมันอาจจะเป็นความยากลำบากสำหรับผู้พูดนะคะ แต่ก็อยากจะให้ชวนมองเนาะถึงเหตุและผลที่แท้จริงนะคะว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงไม่กล้าบอกความจริงกับคนที่อยู่ตรงหน้า อะไรเป็นสิ่งที่เรากลัว สิ่งเหล่านั้นต่างหากค่ะเป็นคำตอบที่จะนำพาไปสู่วิธีการในการสื่อสารอย่างถูกต้อง การที่เรากลับมาทบทวนว่าความกลัวที่แท้จริงของเราคืออะไร ความน่าสนใจก็คือว่าเพราะอะไรนะเชนถึงเลือกใช้วิธีการโกหกสีขาวเพื่อให้เหตุการณ์ตรงหน้ามันคลี่คลายไป แต่ในขณะเดียวกันตัวเองก็ยังกังวลเมื่อต้องเผชิญกับความจริง การพูดตรงๆหรือการโกหกสีขาวเองเนี่ยความเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือมีความต้องการที่จะบอกบางอย่างเพื่อให้เกิดบางอย่างตามมานะคะ แต่ในเชิงของความสัมพันธ์โดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ชิดเป็นความสัมพันธ์ที่ไว้วางใจกันนะคะอยากจะแนะนำว่าให้ลองใช้วิธีการพูดความจริงด้วยวิธีที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมมากกว่า แต่ถ้าหากเขาไปรู้ทีหลังความสัมพันธ์ที่มันสร้างขึ้นมามันก็จะสูญสลายหายไปนะคะ ก็แนะนำว่าลองใช้การสื่อสารแบบข้อเท็จจริงดีกว่า